4 ธุรกิจทิมพิธาว่าที่นายกคนที่ 30 ของไทย ถือกิจการทั่วไทยถึงระดับโลก ลองมาปูมหลังนักการเมืองหนุ่มรายนี้กับทิมพิธาปัจจุบันอายุ 43 ปี บุตรชายคนโตของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเสียชีวิตแล้ว และนางลินลดาลิ้มเจริญรัตน์น้องชายคือนายภาสินลิ้มเจริญรัตน์เป็นหลานของนายพดุงลิ้มเจริญรัตน์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคนสนิททักษิณชินวัตรซึ่งนายพดุงเป็นเพื่อนของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีปัจจุบัน การศึกษาปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจการเงินการธนาคารภาคภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปริญญาโทด้านการเมืองการปกครองจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและบริหารธุรกิจจาก MIT Sloan สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาสถานะครอบครัวหย่าเป็นอดีตสามีของต่ายชุติมาทีปนาถนักแสดงมีบุตรด้วยกัน1คน 2. ทางด้านธุรกิจพิธาเคยเป็นผู้บริหารบริษัท CEO Agri Food จำกัดธุรกิจของครอบครัวซึ่งเป็นผู้ผลิตและส่งออกน้ำมันดิบจากรำข้าวรายใหญ่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ไทยรัฐว่าหลังจากพ่อเสียชีวิตเข้าไปบริหารงานใช้เวลาเพียง 5 เดือนก็สามารถฟื้นฟูธุรกิจจนมีกำไรยอดขายเพิ่มขึ้นมา100 ล้านและพันล้านตอนนี้เราส่งออกปีละเป็นพันล้านบาทแล้วเราซื้อรำข้าวเพื่อผลิตวันละ400 ตัน 3. บริษัทพรพนาพาณิชย์จำกัดจดทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคม 2548 ทุน 30 ล้านบาทกิจการประกอบธุรกิจเข้าเป็นหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดชอบในห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ตั้งเลขที่ 499 ซอยสุขุมวิท 101/1 ถนนสุขุมวิทแขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครณวันที่ 30 เมษายน 2562 นายบรรลือลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นใหญ่ 142,000 หุ้น นายภาสินลิ้มเจริญรัตน์ 56,000 หุ้นเท่ากับนางลีลดาลิ้มเจริญรัตน์ 56,000 หุ้นและนายแสงลิ้มเจริญรัตน์ 46,000 หุ้น 4. ครอบครัวลิ้มเจริญรัตน์ทำธุรกิจขายเชือกในชื่อบริษัทไทยยงหัวเชียงจำกัดจัดตั้งเมื่อปี 2505 ถนนวานิช 1 แขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครคนในตระกูลมีชื่อเป็นกรรมการที่เปิดดำเนินการประมาณ 12 บริษัทรวมห้างหุ้นส่วนจำกัดนายพิธามีชื่อถือหุ้นอย่างน้อย1แห่งในบริษัทไทยโรดจำกัดจำนวน 121 หุ้นบริษัทแห่งนี้จดทะเบียนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2507 ทุน 1 ล้านบาท ประกอบโรงแรมรีสอร์ทและห้องชุด ที่ตั้งเลขที่ 58 ซอยสุขุมวิท 46 ถนนพระราม 4 แขวงพระโขนง เขตคลองเตย กรุงเทพ ชื่อนี้หลายคนอาจคุ้นหูกันอยู่กับพิธา ริมเจริญรัตน์หรือทิม กรรมการผู้จัดการควบ 2 บริษัท ได้แก่บริษัท CEO Agri Food และ Great Ocean Food ควบคู่ไปกับการบริหารบริษัทผลิตผลทางการเกษตรของคุณพ่อ โดยล่าสุดทิมพิธาได้โดดเด่นเข้าสู่โลกของสตาร์ทอัพ โดยดำรงตำแหน่ง Country Head Public Affairs ของ Grab